จากนั้นนะคะไปดูกันที่เยาวชนกว่า หนึ่งร้อย คนค่ะเข้าร่วมฝึกอบรมเรียนรู้ทักษะการว่ายน้ำภายใต้โครงการพี่สอนน้องว่ายน้ำเป็นเล่นน้ำได้กับสสสรุ่นที่สองจังหวัดเชียงรายนะคะ นายบุญเวศศรีพวงใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพี่สอนน้องว่ายน้ำเป็นเล่นน้ำได้กับสสสรุ่นที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีนายสมชายพวงน้อยนายกเทศมนตรีตำบลท่าสุดพร้อมด้วยนายวิวัฒน์วิกรานตโนรสผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพซึ่งจัดขึ้นที่สระว่ายน้ำสวิงมิ่งโฮมจังหวัดเชียงรายเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ สำหรับโครงการพี่สอนน้องว่ายน้ำเป็นเล่นน้ำได้กับสสสจัดขึ้นเพื่อให้เยาวชนได้เรียนรู้การฝึกว่ายน้ำขั้นพื้นฐานรวมถึงการฝึกว่ายน้ำเอาตัวรอดและช่วยชีวิตผู้อื่นในยามเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะโดยมีวิทยากรอย่างอาจารย์วรพงษ์พัชรวิทย์อดีตผู้ฝึกสอนว่ายน้ำทีมชาติไทยที่เดินทางมาเป็นวิทยากรในครั้งนี้ซึ่งมีเยาวชนในพื้นที่สนใจเข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อย คนนายบุญเวศศรีพวงใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกล่าวว่ารู้สึกยินดีและรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโครงการดีๆเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงรายเชื่อว่าจะช่วยลดปัญหาการเกิดอุบัติเหตุการจมน้ำของเยาวชนไทยได้เป็นอย่างดีค่ะ
ที่ผ่านมาอุบัติเหตุเด็กตกน้ำโดยเฉพาะช่วงที่โรงเรียนปิดเทอมนะฮะมีมีเยอะนะบางทีตกที่เป็นข่าวก็เยอะที่ไม่เป็นข่าวเท่าไหร่ไม่รู้บางทีก็หายไปสองสามวันเจออีกทีจมน้ำอยู่เนี่ยถ้าเราแก้ต้นต้นเหตุได้เด็กรู้สึกลงน้ำแล้วสามารถจะช่วยตัวเองได้เบื้องต้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีผมก็เลยบอกว่างั้นจังหวัดเชียงรายยินดีสนับสนุนและยิ่งมารู้ว่ามีวิทยากรระดับทีมชาติมาเนี่ยมาช่วยเหลือระดับนี้ถือว่าถูกต้องหลักวิธีต่างๆก็อยากจะขอบคุณทั้งสสสและภาคเอกชนที่เข้ามาร่วมมือก็คิดว่าการทำประโยชน์ทำบุญทำคุณแก่บ้านเมืองเนี่ยต่างคนต่างช่วยต่างคนกันทำแต่เป้าหมายสุดท้ายคืออยากให้ประชากรเรามี มีคุณภาพและสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก็คิดว่าโครงการพี่สอนน้องชวนออกกำลังกายพี่สอนน้องว่ายน้ำเป็นเล่นน้ำได้เนี่ยชื่อโดนใจเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับคนเชียงรายครับ
มาดู